มาส่งไอ้ไว้สมีลา
ปลายขา ยังเปียกเยี่ยว
เฮ้ย ขอโทษนะ
มีแต่ปลายฟ้ามีปลายขา
โอ้ยเติ้ล
อะไร
ผู้หญิงคนนี้เหรอวะที่มึงชอบอ่ะ
นี่แหละคนนี้แหละ
โอ้โหตาถึงนี่หว่า
ตาถึง
แต่กูพูดเลยนะว่าผู้หญิงคนนี้เขาไม่ชอบมึงเลยเติ้ล แล้วก็ไม่ชอบไอ้กบด้วย
โอ้โหอะไรเขาชอบใครอ่ะ
เขาชอบกู
นั่นน่ะ มันหมายความว่าไงครับเนี่ย
เอาเป็นว่าพูดกันตรงๆเลยนะผู้หญิงคนนี้กูขอ มาส่งไอ้ไว้สมีลา
ปลายขา ยังเปียกเยี่ยว
เฮ้ย ขอโทษนะ
มีแต่ปลายฟ้ามีปลายขา
โอ้ยเติ้ล
อะไร
ผู้หญิงคนนี้เหรอวะที่มึงชอบอ่ะ
นี่แหละคนนี้แหละ
โอ้โหตาถึงนี่หว่า
ตาถึง
แต่กูพูดเลยนะว่าผู้หญิงคนนี้เขาไม่ชอบมึงเลยเติ้ล แล้วก็ไม่ชอบไอ้กบด้วย
โอ้โหอะไรเขาชอบใครอ่ะ
เขาชอบกู
นั่นน่ะ มันหมายความว่าไงครับเนี่ย
เอาเป็นว่าพูดกันตรงๆเลยนะผู้หญิงคนนี้กูขอ มาส่งไอ้ไว้สมีลา
ปลายขา ยังเปียกเยี่ยว
เฮ้ย ขอโทษนะ
มีแต่ปลายฟ้ามีปลายขา
โอ้ยเติ้ล
อะไร
ผู้หญิงคนนี้เหรอวะที่มึงชอบอ่ะ
นี่แหละคนนี้แหละ
โอ้โหตาถึงนี่หว่า
ตาถึง
แต่กูพูดเลยนะว่าผู้หญิงคนนี้เขาไม่ชอบมึงเลยเติ้ล แล้วก็ไม่ชอบไอ้กบด้วย
โอ้โหอะไรเขาชอบใครอ่ะ
เขาชอบกู
นั่นน่ะ มันหมายความว่าไงครับเนี่ย
เอาเป็นว่าพูดกันตรงๆเลยนะผู้หญิงคนนี้กูขอ มาส่งไอ้ไว้สมีลา
ปลายขา ยังเปียกเยี่ยว
เฮ้ย ขอโทษนะ
มีแต่ปลายฟ้ามีปลายขา
โอ้ยเติ้ล
อะไร
ผู้หญิงคนนี้เหรอวะที่มึงชอบอ่ะ
นี่แหละคนนี้แหละ
โอ้โหตาถึงนี่หว่า
ตาถึง
แต่กูพูดเลยนะว่าผู้หญิงคนนี้เขาไม่ชอบมึงเลยเติ้ล แล้วก็ไม่ชอบไอ้กบด้วย
โอ้โหอะไรเขาชอบใครอ่ะ
เขาชอบกู
นั่นน่ะ มันหมายความว่าไงครับเนี่ย
เอาเป็นว่าพูดกันตรงๆเลยนะผู้หญิงคนนี้กูขอ มาส่งไอ้ไว้สมีลา
ปลายขา ยังเปียกเยี่ยว
เฮ้ย ขอโทษนะ
มีแต่ปลายฟ้ามีปลายขา
โอ้ยเติ้ล
อะไร
ผู้หญิงคนนี้เหรอวะที่มึงชอบอ่ะ
นี่แหละคนนี้แหละ
โอ้โหตาถึงนี่หว่า
ตาถึง
แต่กูพูดเลยนะว่าผู้หญิงคนนี้เขาไม่ชอบมึงเลยเติ้ล แล้วก็ไม่ชอบไอ้กบด้วย
โอ้โหอะไรเขาชอบใครอ่ะ
เขาชอบกู
นั่นน่ะ มันหมายความว่าไงครับเนี่ย
เอาเป็นว่าพูดกันตรงๆเลยนะผู้หญิงคนนี้กูขอ